สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะ จิราก็จะมาวิเคราะห์นะคะว่าคุณทักษิณนะคะจะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ค่ะ เมื่อวันที่ 13 นะคะ คุณทักษิณได้พูดทางคลับเฮาส์นะคะว่าจะกลับมาเมืองไทยอย่างแน่นอนเลยนะคะ แต่จะกลับมาเมื่อไหร่ทุกคนนะคะ ก็พยายามที่จะถามท่านว่าท่านจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ ท่านก็ยังไม่ตอบแบบตรงๆ ท่านบอกว่า ท่านก็ตอบเพียงแต่ว่ารอจังหวะอีกนิดนึงแล้วก็ใกล้ๆถึงเวลาแล้วท่านจะบอก แต่จิราจะขอวิเคราะห์จากการใช้หลักของวิชาโหราศาสตร์บอกนะคะ ว่าท่านจะกลับมาช่วงเวลาไหนนะคะ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปดูรายละเอียดนะคะ จิราก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar Channel ด้วยนะคะ จากคลิปนี้นะคะ จิราต้องขอใช้แผ่นชาร์ต ดวงจากราศีด้วยนะคะ อันนี้คือลัคนาของประเทศไทยค่ะ อันนี้คือลัคนาคุณทักษิณนะคะ คุณทักษิณมีลัคนาอยู่ที่ราศีกันย์นะคะ ที่ท่านบอกว่า ช่วงนี้นะคะ ท่านจะยังไม่กลับมาขอให้ใกล้ๆวันก่อนนะคะ ก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้ากลับมาช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ถึงเวลาของมันยังไม่เหมาะสม จิราก็ขอพยากรณ์ตรงนี้เลยนะคะ ก็หมายความว่าช่วงนี้นะคะ ดาวพฤหัสดวงนี้ค่ะ ดาวพฤหัสดวงนี้ ซึ่งจิราเคยพยากรณ์ เรื่องทำนองนี้มาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ที่ราศีเมษค่ะ ที่เกี่ยวกับดวงดาวใหญ่ ๆ ที่โคจรนะคะ อยู่แล้วก็มีผลต่อทุกๆคน โดยเฉพาะคนราศีเมษซึ่งประเทศไทยเราก็คืออยู่ที่ราศีเมษดาวพฤหัสดวงนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ในภพลาภะของประเทศไทยนะคะ แต่อยู่ในเรือนอริของคุณทักษิณค่ะ นะคะ แล้วดาวดวงนี้นะคะ ยังโคจรถอยหลังอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็คือเขาถอยหลังตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 28 กันยายนค่ะ นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ วันที่ 28 กันยายนนะคะเขาก็จะมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ อยู่ยาวไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนเลยนะคะ แล้วเขาก็จะ มาอยู่ตรงนี้อีกถูกไหมคะ พอมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ช่วงนี้คุณทักษิณยังไม่กลับมา เพราะช่วงนี้ค่ะนะคะ แล้วดาวดวงนี้นะคะ จะอยู่ยาวไปอีกจนถึงวันที่ 8 เมษายนปี 65 ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงนี้ไปเลยค่ะ จนถึงวันที่ 8 เมษายนปี 65 ดาวพฤหัสดวงนี้ยังอยู่ในเรือนอริของดวงของคุณทักษิณ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องรอให้ดาวพระพฤหัสค่ะ โคจรมาอยู่ในราศีมีนก่อน ก็คือต้องหลังจากวันที่ 8 เมษายนปี 65 เป็นต้นไปนะคะ ดาวดวงนี้ถึงจะมาอยู่ตรงจุดนี้ ซึ่ง ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ตรงราศีมีนเป็นเกษตรค่ะ เป็นเกษตรก็ถือว่าความมั่นคงนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสดวงนี้มาอยู่ตรงจุดนี้เห็นไหมคะเล็งลัคนาของคุณทักษิณ ไม่ใช่อยู่ในเรือนอริเห็นไหมคะอยู่ในเรือนอริก็คือผู้ใหญ่ยังไม่เห็นดีเห็นงามด้วยผู้ใหญ่ยังเป็นศัตรูค่ะแต่พอเมื่อดาวพระพฤหัสมาอยู่ตรงจุดนี้ผู้ใหญ่เห็นไหมฮะเหมือนเป็นหุ้นส่วนเป็นหมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นดีเห็นชอบแล้วนะคะได้ตำแหน่งเกษตรด้วยค่ะอย่างที่จิราเคยพูดเมื่อคลิปของราศีเมษว่ารอนะคะให้ประมาณปี 65 ดาวพฤหัสดวงนี้นะคะมาอยู่ในราศีมีนเป็นเกษตรในเรือนวินาศของประเทศไทยจิราพยากรณ์ไปว่าดาวพฤหัสดวงนี้ก็หมายถึงว่าคนดีมีคุณธรรมเป็นคนที่มีความสามารถที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะจิราพยากรณ์ไปแบบนั้นค่ะเช่นเดียวกันอย่างที่จิราบอกก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้นั่นแหละค่ะก็คือคุณทักษิณจะต้องกลับมาอย่างแน่นอนเลยนะคะประมาณเดือนเมษาปี 65 นะคะแล้วจิราก็บอกไปด้วยว่าดาวดวงนี้อยู่ในเรือนวินาศของประเทศไทยเห็นไหม วันที่13ท่านก็พูดนะคะว่าท่านกลับมาท่านไม่ได้ต้องการตำแหน่งอะไรเลยท่านจะคอยช่วยเหลือประเทศไทยนะคะไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งก็ได้เห็นไหมฮะจิราก็ยังบอกว่าดาวดวงนี้เห็นไหมมาช่วยประเทศไทยแต่อย่างไม่เปิดเผยแต่ไม่แน่นะคะพอหลังจาก ดาวดวงนี้อยู่ตรงนี้แล้วให้เขาโคจรมาอยู่ตรงจุดนี้ก็ประมาณปี 66 ค่ะ รับรองนะคะตอนนั้นท่านจะเปิดเผยตัวอย่างแน่นอนเลยนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ คนเรานะคะก็มีทั้งรักทั้งเกลียดนะคะแต่เราก็ควรจะอยู่บนเหตุผลนะคะทุกวันนี้ไม่ควรเอาความทุกข์ยากของประชาชนมาเป็นสิ่งล้อเล่นหรือท้าทายนะคะถ้าท่านกลับมานะคะก็เป็นผลดีสำหรับประเทศไทยและก็ประชาชนคนไทยค่ะจีราไม่ได้ชอบใครแล้วก็ไม่ได้เกลียดใครนะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดนะคะจีราพูดตามหลักของวิชาโหราศาสตร์และพูดทุกอย่างบนหลักของเหตุผลนะคะทุกอย่างค่ะอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้ามาทำให้ประเทศไทยเราดีนะคะและก็ประชาชนอยู่ดีมีสุขสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่ดีถูกไหมคะเอาละค่ะคลิปนี้จิราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ